ซึ่งในวันนี้นะคะรายงานยืนยันประเทศที่มีการแพร่ระบาดของสายพันธุ์โอไมครอนทั่วโลกนะคะอย่างน้อยยืนยันแล้ว 98 ประเทศ บางสำนักข่าวนะคะรายงานเกิน100ไปแล้วก็คงจะต้องติดตามตัวเลขยืนยันจากกระทรวงสาธารณสุขรายวันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ที่สหรัฐอเมริกาตอนนี้รายงานการระบาด 24 ธันวาคมนี่ครบทุกรัฐ 50 รัฐในสหรัฐอเมริกา ถ้าทุกท่านติดตามจะเห็นว่าการแพร่ระบาดเนี่ยเป็นลักษณะ double คือเพิ่มเป็น 2 เท่าอย่างรวดเร็ว บ้านเรานะคะในงานการรายงานเฝ้าระวังสายพันธุ์โอไมครอนวันนี้ตัวเลขรายงานอยู่ที่ 205 รายนะคะถ้าเทียบจากตัวเลขที่คุณหมอสุมณีรายงานเมื่อวันพุธที่ผ่านมาก็ 104 รายนะคะแล้วก็วันนี้เพิ่มเป็น 205 รายก็ยังเป็นส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวกลุ่ม Test and Go ค่ะซึ่งรายล่าสุดที่ทางที่ประชุม EOC รายงานของเช้าวันนี้นะคะ จะเป็นผู้ป่วยที่พบรายงานของจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เป็น คู่สมรสสามีภรรยานะคะที่เดินทางมาจากเบลเยียมทั้งสองท่านอายุ 47 ปีค่ะแล้วก็จากที่ ข้อกำหนดของประเทศไทยนะคะก็จะต้องเดินทางเข้ามาด้วยเงื่อนไขที่ตรวจ RT-PCR ก่อนซึ่งสองคนนี้ก็ตรวจวันที่ 9 ธันวาคมก็เป็นผลลบนะคะจึงเดินทางเข้าประเทศไทยมาถึง 10 ธันวาคมวันที่ 1 เมื่อมาถึงก็เข้าสู่มาตรการป้องกันโรค Test and Go นะคะมีการตรวจ PCR พบว่าผลเป็นลบก็รอผลเมื่อผลเป็นลบวันที่ 11 เดินทางกลับกาฬสินธุ์นะคะซึ่งเป็นบ้านเกิด 12 ธันวาคมนี่แหละค่ะมีการไปรับประทานอาหารกับครอบครัวแล้วก็พบว่าพื้นที่ร้านอาหารนี่มีลักษณะเป็นพื้นที่ปิดนะคะแล้วก็เริ่มมีอาการในวันที่ 13 และ 15 ธันวาคมค่ะและระหว่างนี้สิ่งสำคัญนะคะก็คือทั้งสองท่านเนี่ยมีการเดินทางไปธนาคารไปสถานที่ราชการหลายแห่งทั้งยังมีการโดยสารรถตู้ประจำทางนะคะแล้วก็เดินทางข้ามพื้นที่ไปขอนแก่นด้วยค่ะแล้วก็มีการพบปะผู้คนทำให้เกิดกลายเป็นมีการสัมผัสเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง วันที่ 15 ธันวาคมเมื่อพบว่ามีอาการแล้วเนี่ยค่ะก็มีการไปตรวจ ATK ซ้ำจากนั้นนะคะก็เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลในวันที่ 17 ยืนยันตรวจ PCR ซ้ำเป็นบวกนะคะแล้วก็ตรวจสายพันธุ์ยืนยันสายพันธุ์ในวันที่ 21 ธันวาคม confirm ว่าเป็นโอไมครอนทั้งสองคนนะคะซึ่งจากคลัสเตอร์กาฬสินธุ์นี้นะคะตอนนี้ทำให้มีรายงานผู้ติดเชื้อบวกไปแล้ว 21 คนนอกจากนี้ยังมีบางจังหวัดที่อยู่ระหว่างรอสอบสวนนะคะซึ่งทางกรมวิทย์ก็จะติดตามทุกรายอย่างใกล้ชิดนะคะแล้วก็จะนำรายละเอียดมานำเสนอค่ะ ถ้าดูในภาพรวมของประเทศไทยในวันที่ 20 ถึง 23 ธันวาคมซึ่งเป็นการรายงานของกรมวิทย์นะคะจะพบว่า เรามีการสำรวจ 874 ตัวอย่างเนี่ยนะคะยังเป็นเดลต้าเป็นส่วนใหญ่ที่ระบายเป็นวงกลมทางซ้ายมือสีเหลืองนะคะ 16.2% มีรายงานเป็นโอไมครอนนะคะของบ้านเราแล้วก็ถ้าแยกกล่องเป็นกรุงเทพมหานครวงกลมเล็กทางขวามือท่อนบนนะคะเป็นกทมเนี่ย207 ตัวอย่างก็ยังพบว่าส่วนใหญ่เป็นเดลต้าอยู่นะคะแล้วก็โอไมครอน 43.5% ค่ะในส่วนของจังหวัดอื่นๆหรือเรียกเป็นภูมิภาคนะคะส่วนใหญ่667 ตัวอย่างก็ยังคงเป็นเดลต้าอยู่ 92.2% ตรงนี้ต้องย้ำนะคะว่าการรายงานยึดจังหวัดนี้ยังเป็นตัว Test and Go นะคะที่รายงานจากกทมหรือว่ารายงานจากแต่ละจังหวัดค่ะ ถ้าไปดูในส่วนของกลุ่มที่เฝ้าระวังตามกลุ่มแบ่งตามกลุ่มตัวอย่างนะคะตัวอย่าง 874 รายเดิมเนี่ยนะคะก็จะพบว่าในส่วนของการสำรวจที่เป็นกลุ่มเดินทางจากต่างประเทศเป็นวงกลมขวาข้างบนนะคะจะเห็นว่าใน 221 ตัวอย่างเนี่ยตอนนี้เป็นโอไมครอน 52.9% รูปนี้แสดงให้เห็นว่านักท่องเที่ยวกลุ่มที่เดินทางเข้าราชอาณาจักรเข้ามาบ้านเรา 221 คนเนี่ยครึ่งหนึ่งนะคะกลายเป็นการติดเชื้อสายพันธุ์โอไมครอนซึ่งถ้าเทียบกับเมื่อวันพุธนะคะที่คุณหมอสุมณีรายงานเนี่ยการรายงานโอไมครอนยังเป็น 1/4 นะคะของรายงานทั้งหมดตอนนี้เนี่ยก็พบเพิ่มขึ้นเป็น 50% ของผู้เดินทางเข้าประเทศนะคะ แล้วก็ถ้าไปดูการเฝ้าระวังทั้งประเทศตัวเลขของกรมวิทย์นะคะจะพบว่าทุกๆเขตสุขภาพ 1-12 เนี่ยค่ะสายพันธุ์หลักที่อยู่ในประเทศไทยยังเป็นรายงานการติดเชื้อสายพันธุ์เดลต้านะคะแล้วก็มีประปรายที่เป็นเบต้านะคะในส่วนของภาคใต้ในเขต 11 อย่างนี้เป็นต้นนะคะในส่วนของกทมที่มีรายงานโอไมครอนก็จะเป็นนักท่องเที่ยวที่เป็นเข้ามาระบบ Test and Go ค่ะ ในส่วนของรายงานต่างประเทศบ้างนะคะไปดูของอเมริกาเนี่ยจะพบว่ารายงานโอไมครอนเพิ่มจาก 12% เป็น 73% โดยใช้เวลาสั้นเพียง 1 สัปดาห์เท่านั้นนะคะซึ่งก็ตรงกับรายงานของกระทรวง สาธารณสุขหลายๆประเทศแล้วก็องค์การอนามัยโลกค่ะที่ว่า โอไมครอนเนี่ยนะคะสามารถที่จะ double หรือว่าเพิ่มจำนวนผู้ติดเชื้อเป็น 2 เท่าได้ในระยะเวลาเพียง 2-3 วันของอเมริกาก็ระบายให้เห็นเป็นพื้นที่สีม่วงๆตรงกราฟขวาสุดนั่นนะคะก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยแทบจะกลืนเป็นสายพันธุ์หลักของสหรัฐอเมริกาเรียบร้อยแล้วค่ะ มีรายงานของอังกฤษนะคะ UK พบว่าอัตราการนอนโรงพยาบาลนะคะในส่วนของสายพันธุ์โอไมครอนเทียบกับเดลต้าพบว่าผู้ที่ติดเชื้อสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยมีอัตราการเข้ารักษาในโรงพยาบาล 50% แต่โอไมครอนจะน้อยกว่านะคะอยู่ที่ 45% แล้วก็ที่นอนโรงพยาบาล 1 วันขึ้นไปนะคะโอไมครอนก็น้อยกว่าอยู่ที่ 40-45% เมื่อเทียบกับ 61% ของเดลต้าค่ะ ซึ่งสอดคล้องกับการศึกษาใกล้เคียงกันของประเทศเซาท์แอฟริกาหรือแอฟริกาใต้นะคะเขาทำการศึกษาในช่วง 1 ตุลาคมถึง 30 พฤศจิกายนค่ะพบว่าอัตราการนอนโรงพยาบาลของโอไมครอนนะคะจะอยู่ที่ 2.5% ก็ถือได้ว่าน้อยกว่าสายพันธุ์อื่นแต่กลับพบว่ากรณีผู้ป่วยอาการหนักนั้นมีถึง 21% นะคะหมายความว่ารุนแรงกลับไม่ต่างกันจากสายพันธุ์อื่น ถ้าไปดูในแง่ของการติดเชื้อบ้างค่ะของรายงานการศึกษาของฮ่องกงนะคะก็พบว่ามีการพบเชื้อส่วนใหญ่ของโอไมครอนเนี่ยนะคะอยู่ที่บริเวณหลอดลมหมายความว่าโอไมครอนจะเป็นเชื้อที่อยู่ค่อนข้างเยอะในระบบทางเดินหายใจส่วนบนก็จะแพร่เชื้อได้ในส่วนของน้ำมูกน้ำลายหรือว่าสารคัดหลั่งก็จะทำให้เกิดการแพร่กระจายได้ง่ายนะคะคือเชื้อจะมีแนวโน้มที่จะไม่ลงปอดก็จะทำให้แพร่ระบาดได้ง่ายกว่าสายพันธุ์เดลต้าหรือว่าสายพันธุ์ก่อนหน้านี้ค่ะแล้วก็ของฮ่องกงเนี่ยนะคะยังมีรายงานด้วยค่ะว่าโอไมครอนสามารถหลบภูมิคุ้มกันทั้งจากมีรายงานการติดเชื้อโอไมครอนนะคะในกลุ่มผู้ที่ฉีดวัคซีนครบแล้ว2เข็มหรือแม้กระทั่งผู้ที่เคยติดเชื้อมาก่อนหายป่วยแล้วเจอโอไมครอนก็สามารถที่จะติดเชื้อซ้ำได้ด้วยนะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะเป็นการรายงานของอังกฤษค่ะ ก็พบว่าการอยู่ร่วมบ้านในครัวเรือนเดียวกันกับผู้ป่วยถ้าเทียบกับการศึกษาในผู้ป่วยเดลต้าถ้าอยู่ร่วมบ้านกับผู้ป่วยเดลต้าเนี่ยมีโอกาสติดเชื้อ 10% นะคะเทียบกับโอไมครอนที่สูงกว่าอยู่ที่ 15.8% ตรงนี้ก็เป็นที่มาที่ไปนะคะที่ทำให้ทุกหน่วยงานทางภาครัฐตอนนี้เนี่ยยกระดับมาตรการเข้มงวดหรือบางหน่วยงานเริ่มมีการยกเลิกการจัดงานเทศกาลปีใหม่นะคะแล้วก็บางร้านอาหารก็ประกาศปิดนะคะเพื่อที่ว่าจะเตรียมมาตรการให้มีความรัดกุมให้พรั่งพร้อมมากขึ้นเพราะว่าการแพร่ระบาดที่ มีการแพร่กระจายได้รวดเร็วการติดเชื้อได้ง่ายแม้ว่าจะมีรายงานการที่ผู้ป่วยอาจจะอาการหนักหรือนอนโรงพยาบาลน้อยกว่าสายพันธุ์อื่นนะคะแต่ว่าการสรุปว่าโอไมครอนรุนแรงน้อยกว่าแล้วเราจะสบายใจไม่ต้องระมัดระวังมากก็จะถือได้ว่าเป็นการด่วนสรุปที่ประมาทจนเกินไปค่ะอย่างเช่นเราเห็นในภาพข่าวของอังกฤษหรือว่าหลายๆประเทศทางแถบยุโรปนะคะที่ตอนนี้เนี่ยเมื่อการติดเชื้อขึ้นเป็นหลักหมื่นหลักแสนเนี่ยนะคะทำให้บุคลากรทางด้านสาธารณสุขเนี่ยต้องหมุนเวียนเข้าเวรทำงานกันอย่างหนักเลยค่ะแล้วก็อย่าลืมว่าบุคลากรเหล่านี้เนี่ยจำนวนหนึ่งก็กลายเป็นผู้ติดเชื้อนะคะแล้วก็เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงทำให้ที่อังกฤษเนี่ยค่ะก็เกิดการต้องกักตัวบุคลากรเริ่มมีระบบสาธารณสุขตึงตัวแล้วก็ทำให้ การให้บริการดูแลรักษาผู้ป่วยเนี่ยกำลังมีปัญหาหนักทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะในส่วนของเทศกาลปีใหม่บ้านเราเนี่ยนะคะตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขก็ได้เน้นย้ำทุกโรงพยาบาลระบบสาธารณสุขทั้งประเทศนะคะตอนนี้เนี่ยขอให้เตรียมความพร้อมข้าราชการทุกภาคส่วนนะคะที่ พี่น้องประชาชนอาจจะได้มีโอกาส ท่องเที่ยวปีใหม่เฉลิมฉลองแต่คงต้องขอให้ข้าราชการโดยเฉพาะกระทรวงสาธารณสุขเตรียมความพร้อมรวมทั้งในส่วนของ ศูนย์กักกันในชุมชน Community Isolation หรือการจัดทีมที่จะเตรียมรองรับการแพร่ระบาด Home Isolation ตอนนี้เนี่ยก็มีการประกาศในเรื่องของการเตรียมความพร้อมภาครัฐและกระทรวงสาธารณสุขแล้วค่ะ ในส่วนของการให้วัคซีนเนี่ยนะคะถือได้ว่ามีความสำคัญทีเดียวค่ะเพราะว่ามีการรายงานชัดเจนนะคะว่าวัคซีนแอสตราเซเนกาที่จะให้เป็นเข็ม booster หรือการกระตุ้นเข็ม3มีแนวโน้มรายงานการป้องกันสายพันธุ์โอมิครอนได้ผลอย่างมีประสิทธิภาพค่ะซึ่งการศึกษานี้นะคะเป็นของมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดนะคะก็มีรายงานออกมาฉบับวันที่ 23 ธันวาคมนี้เองนะคะสนับสนุนให้แต่ละประเทศนะคะใช้วัคซีนป้องกันโควิด -19 ของแอสตราเซเนกาเป็นวัคซีนกระตุ้นเข็ม 3 ในการป้องกันไวรัสสายพันธุ์โอมิครอนจากการศึกษาวิจัยที่ยืนยันนะคะว่าการกระตุ้นเข็ม 3 จะช่วยลดความเสี่ยงในการติดเชื้อโอมิครอนได้ค่ะก็ตอนนี้มีวัคซีนเพียงพอนะคะพี่น้องประชาชนที่ฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มแล้วมีระยะห่างจากเข็ม 2 เกิน 3 เดือนไปติดต่อรับวัคซีนกระตุ้นเข็ม 3 ได้ค่ะจะเป็นแอสตราเซเนกาหรือว่าวัคซีน mRNA อันนี้สามารถที่จะเลือกได้นะคะแล้วก็ถ้ามีคนรู้จักใกล้เคียงที่เคยเป็นผู้ติดเชื้อมาก่อนก็เช่นกันนะคะก็จำเป็นต้องรับวัคซีนเข็มกระตุ้นค่ะเพื่อที่เราจะต่อสู้กับสายพันธุ์โอมิครอนค่ะ ในส่วนของการรายงานสถานการณ์ผู้ติดเชื้อวันนี้นะคะมีรายงาน 2,671 รายแล้วก็ผู้เสียชีวิตวันนี้รายงาน 27 คนค่ะมีผู้ที่ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะคะตอนนี้ 38,192 รายในจำนวนนี้นะคะยังใช้เครื่องช่วยหายใจ 218 รายค่ะแล้วก็รายงานATK นะคะวันนี้จะเห็นว่าเส้นกราฟปลายขวามือสุดเนี่ยนะคะถึงแม้ว่าจะยังตัวเลขเล็กอยู่นะคะอยู่ที่ประมาณ 2% แต่ว่าเห็นทิศทางกระดกขึ้นตรงนี้คงต้องฝากพี่น้องประชาชนทุกคนให้เฝ้าระวังค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ATK จะเป็นบวกอยู่ที่ประมาณ 1.8 1.9% วันนี้เกิน 2% นะคะแล้วก็ผู้เสียชีวิตวันนี้นะคะก็กระจายหลายจังหวัดทีเดียวค่ะและอย่างที่เน้นย้ำเสมอนะคะก็ยังเป็นกลุ่มผู้สูงอายุผู้ที่มีโรคเรื้อรังและที่สำคัญก็ได้รับวัคซีนไม่ครบหรือว่าไม่ได้รับวัคซีนเลยนะคะจึงต้องเน้นย้ำให้ รณรงค์ในเรื่องของการฉีดวัคซีนยังต้องทำอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งหลายๆหน่วยงานค่ะอย่างเช่นกทม.ก็ยังจัดทีม CCRT ลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อที่จะค้นหาผู้ที่ยังไม่ได้รับวัคซีนให้มารับวัคซีนเข็ม1วันนี้กทม.ก็ยังคงฉีดอยู่นะคะยังมีพี่น้องประชาชนที่ยังตกหล่นหลงเหลือส่วนใครฉีดเข็ม1แล้วก็ขอให้ฉีดเข็ม2เข็ม2แล้วก็จะต้องกระตุ้นด้วยเข็มที่3ด้วยนะคะ ในแง่ของการจัดอันดับ10อันดับรายงานผู้ติดเชื้อค่ะวันนี้กทม.ตัวเลขลดลงนะคะแต่ว่ายังเป็นอันดับ1อยู่ค่ะ411รายชลบุรีนะคะรายงาน175รายค่ะนครศรีธรรมราช144รายสมุทรปราการสงขลาขอนแก่นราชบุรีพัทลุง พิษณุโลกนะคะแล้วก็มีรายงานของเชียงใหม่วันนี้56รายค่ะซึ่งในส่วนของคลัสเตอร์ที่เฝ้าระวังนะคะจะยังเป็นกลุ่มก้อนที่รายงานอย่างต่อเนื่องค่ะ โรงงานสถานประกอบการนะคะวันนี้มีรายงานทั้งส่วนของกรุงเทพมหานครเพชรบุรีนะคะขอนแก่นปราจีนบุรีชลบุรีและอุดรธานีนะคะในส่วนของตลาดค่ะก็มีในบึงกาฬศรีสะเกษอยุธยาด้วยนะคะแล้วก็เพชรบุรีเชียงใหม่ก็จะเป็นห้างสรรพสินค้าด้วยนะคะมีอุบลราชธานีเป็นตลาดน้ำแล้วก็ลพบุรีเป็นตลาดเทศบาลเมืองในส่วนของพิธีกรรมทางศาสนานะคะวันนี้รายงานเป็นกาญจนบุรีลพบุรีประจวบคีรีขันธ์และรวมทั้งจังหวัดเลยด้วยซึ่งคงต้องขอเน้นย้ำค่ะว่า ช่วงเวลาประกอบพิธีกรรมทางศาสนาทั้งงานบวชงานศพหรือว่าในการทำกิจกรรมศาสนาใดๆก็ตามเนี่ยค่ะทาง คณะกรรมการโรคติดต่อรายงานว่าผู้เข้าร่วมงานมักจะสวมหน้ากากอนามัยได้อย่าง ตลอดเวลานะคะแต่จะมีจุดอ่อนคือเมื่องานพิธีกรรมสิ้นสุดลงพบว่ามีการจัดเลี้ยงการรับประทานอาหารร่วมกันทำให้เกิดโอกาสที่เปิดหน้ากากอนามัยแล้วก็ทำให้เกิดการติดเชื้อรวมทั้งที่ยังพบสม่ำเสมอเลยนะคะในพิธีกรรมทางศาสนามีการจัดวงไพ่วงพนันด้วยนะคะก็ขอให้ทางจังหวัดช่วยกำชับนะคะเพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยคงต้องขอความร่วมมือให้จัดพิธีกรรมอย่างระมัดระวังค่ะ แคมป์คนงานวันนี้มีรายงานของสระแก้วค่ะแล้วก็ที่แม่ฮ่องสอนเป็นโรงเรียนนะคะแล้วก็กทม.มีค่ายทหารในส่วนของร้านอาหารกาฬสินธุ์นะคะแล้วก็สิ่งที่คงต้องเน้นย้ำค่ะว่ามีหลายจังหวัดทีเดียวนะคะมีรายงานการจับสถานบันเทิงที่ลักลอบเปิดให้บริการโดยที่ตอนนี้ยังไม่อนุญาตให้สถานบันเทิงเปิดนะคะแต่ว่าต้องขอบคุณหลายๆจังหวัดทีเดียวค่ะทั้งสงขลาฉะเชิงเทรามหาสารคามที่หน่วยงานในพื้นที่นะคะก็มีการกวดขันลาดตระเวนแล้วก็ทำให้พบการทำผิดกฎหมายโดยการเปิดสถานบันเทิงและในที่สุดเนี่ยค่ะต่อให้ไม่ได้มีการจับหรือการกำหนดบทลงโทษก็จะเกิดเป็นการรายงานเป็นคลัสเตอร์เป็นการติดเชื้อเป็นกลุ่มก้อนในที่สุดค่ะ ยอดรวมการฉีดวัคซีนบ้านเรานะคะตอนนี้100 ล้านรายนะคะ101นะคะแล้วก็ 69,859 โดสค่ะคิดเป็นเข็ม1นะคะ 70.6% เข็ม2 62.5% เข็ม3เนี่ยแหละค่ะที่คงต้องเน้นย้ำให้พวกเราช่วยกันนะคะตอนนี้ยังอยู่ที่เพียง 8% เท่านั้นเองค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยรวมทั้งกลุ่มผู้สูงอายุผู้มีโรคประจำตัวและหญิงตั้งครรภ์ด้วยนะคะที่ยังมีการฉีดวัคซีนค่อนข้างต่ำค่ะโดยเฉพาะการกระตุ้นเข็ม3ก็ยังต้องช่วยกันต่อค่ะ วันนี้ในที่ประชุมมีการพูดถึงการฉีดวัคซีนในกลุ่มที่เป็นกลุ่มเปราะบางเข้าถึงยากนะคะก็คงต้องขอขอบคุณทั้งมหาดไทยค่ะ สมาคมเจ้าของเรือไทยกรมเจ้าท่ารวมทั้งสอนชนนะคะวันนี้รายงานความคืบหน้าในการฉีดวัคซีนกลุ่มแรงงานประมงทั้งชาวไทยต่างชาตินะคะแล้วก็มีการทำบันทึกสำรวจค่ะว่ามีแรงงานอีกส่วนหนึ่งยังอยู่ในทะเลนะคะยังไม่ได้รับวัคซีนอีกประมาณ300กว่าคนถ้าเรือทยอยกลับมาก็จะจัดการฉีดวัคซีนให้ครอบคลุมให้ได้นะคะรวมทั้งแรงงานต่างด้าวศูนย์อพยพศูนย์พักพิงแนวชายแดนตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะที่ ค้นหาแล้วก็ให้บริการวัคซีนในกลุ่มที่เข้าถึงยากค่ะ ในส่วนของการจัดเทศกาลปีใหม่นะคะเป็นหัวข้อที่สบคเป็นห่วงค่ะแล้วก็ในวันนี้มี5จังหวัดที่กำหนดเป็นพื้นที่จัดงานเทศกาลปีใหม่เข้ารายงานความคืบหน้านะคะก็ได้แก่ภูเก็ตเชียงใหม่โคราชอยุธยาระยองนะคะซึ่งก็ทางสบคชุดเล็กวันนี้ก็ขอชื่นชมนะคะเพราะว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยมีการทำกันบ้านอย่างหนักมีการประชุมหารือกันทุกภาคส่วนทั้งภาคเอกชนก็เข้ามาร่วมมือร่วมออกแบบอย่างเต็มที่ตอนนี้ก็จะเหลือแต่เรื่องของพี่น้องประชาชนค่ะที่ต้องให้ความร่วมมือใส่ใจมาตรการนิดนึงนะคะ หลักๆเนี่ยนะคะในส่วนของข้อกำหนดออกตามความในมาตรา 9 พรกฉุกเฉินฉบับที่ 40 เนี่ยระบุชัดนะคะว่าการเข้าไปร่วมงานเทศกาลปีใหม่ที่มีผู้เข้าร่วมเกินพันเนี่ยค่ะจะต้องเป็นการลงทะเบียนล่วงหน้าเท่านั้นนะคะวันนี้ทั้ง5จังหวัดก็รายงาน อย่างเช่นภูเก็ตยกตัวอย่างนะคะนี่เป็นงานเทศกาลปีใหม่ 31 ธันวาคมก็จะต้องมีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน QQ นะคะแล้วก็จองคิวล่วงหน้าโดยแอปพลิเคชันจะเปิดวันที่ 25 นะคะแล้วก็จะต้องมีการลงข้อมูลตามมาตรการของพรกฉุกเฉินนะคะก็คือผู้ที่เข้าร่วมงานต้องได้รับวัคซีนครบ2เข็ม มีการตรวจ ATK ล่วงหน้า 72 ชั่วโมงก่อนเข้าร่วมงานค่ะซึ่งในส่วนของภูเก็ตเนี่ยนะคะเขาก็มีการจัดหมอพร้อม station นะคะที่ให้อำนวยความสะดวกผู้ที่เดินทางเข้าไปภูเก็ตก็ไปตรวจ ATK ตามจุดตรวจที่กำหนดได้นะคะเพื่อที่จะเอาหลักฐานมาโชว์ที่หน้างานค่ะสิ่งสำคัญที่แต่ละจังหวัดทำได้อย่างเข้มงวดนะคะก็ยกตัวอย่างนะคะระยองมีการบอกว่า เมื่อคนที่จะเดินทางเข้ามาเนี่ยจะต้องไปจอดรถในจุดจอดที่กำหนดเท่านั้นด้วยนะคะซึ่งก็สอดคล้องกันในทุกจังหวัดที่รายงานวันนี้ค่ะเพื่อที่จะให้เป็นการกำหนดเส้นทางเข้าออกงานได้อย่างรัดกุมนะคะคือคนจะต้องเอา รถไปจอดในที่ที่กำหนดแล้วก็จะมีบริการรถ2แถวหรือ shuttle bus เนี่ยนะคะก็พาพี่น้องประชาชนไปร่วมงานซึ่งการเข้าร่วมงานเนี่ยก็จะมีการกำหนด จุดนะคะให้มีการวัดคัดกรองอุณหภูมิตรวจเอกสารทั้งหมด ซึ่งในการแสดงเอกสารเนี่ยค่ะก็จะมีการใช้เทคโนโลยีเข้ามามีส่วนร่วมด้วยนะคะมีการสแกน QR code อะไรต่างๆเนี่ยนะคะที่เจ้าหน้าที่ก็จะมีการตรวจสอบหลักฐานว่าลงทะเบียนมาล่วงหน้าแล้วครบถ้วนแล้วก็มี หลักฐานการฉีดวัคซีนด้วยนะคะเมื่อได้รับการตรวจแล้วสมบูรณ์แล้วเนี่ยค่ะระยองก็ทำ wristband ด้วยนะคะเป็นสายรัดข้อมือค่ะแยกตามวันตามสีเลยนะคะถ้าเกิดว่า ผ่านแล้วตรวจแล้วเข้างานได้ก็จะได้รับการ ติดไอ้ wristband อันนี้ค่ะเป็นสายรัดข้อมือทำให้เกิดความมั่นใจกันทุกฝ่ายนะคะผู้จัดก็มั่นใจว่าผู้เข้าร่วมงานก็จะปลอดภัยผู้ที่เข้าไปร่วมงานก็จะได้เฉลิมฉลองอย่างสบายใจด้วยนะคะอย่างไรก็ตามทางกระทรวงสาธารณสุขก็ฝากเน้นย้ำมาตรการไทยเซฟไทยค่ะตรงนี้เนี่ยเป็นมาตรการที่ออกโดยกรมอนามัยนะคะ ทุกท่านก่อนเดินทางไม่ว่าจะเป็นเข้าไปร่วมงานปีใหม่5จังหวัดนี้หรือจะไปที่ไหนก็ตามนะคะอาจจะเป็นงานเล็ก 200-300 คนขอให้ทุกท่านประเมินตนเองผ่านแอปพลิเคชันกรมอนามัยค่ะก็จะมีการสอบถามด้วยนะคะว่ามีประวัติเสี่ยงหรือไม่อาการเป็นอย่างไรท่านตรวจสอบตัวเองให้มั่นใจการไปเที่ยวก็จะได้ปลอดภัยทั้งตัวเราแล้วก็บุคคลอื่นแล้วก็สิ่งที่แต่ละจังหวัดกำหนดมาตรการเข้มงวดเนี่ยนะคะก็จะ ทำได้สำเร็จก็คงต้องให้พี่น้องประชาชนร่วมมือด้วยค่ะการ์ดอย่าตกนะคะแล้วก็ในส่วนของระยองเนี่ยในงานก็งดจำหน่ายแอลกอฮอล์ด้วยนะคะจะมีให้บริการแอลกอฮอล์เฉพาะเจลแอลกอฮอล์ล้างมือเท่านั้นนะคะก็ขอความร่วมมือที่ประชาชนจะศึกษารายละเอียดของมาตรการจัดงานของแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดแล้วก็ร่วมมือกันนะคะทางสบคชุดเล็กก็ชื่นชมค่ะที่แต่ละจังหวัดเตรียมการมาอย่างดีนะคะสิ่งสำคัญก็คือขอให้เตรียมแผนฉุกเฉินค่ะเกิดกรณีที่มี ความขัดแย้งมีข้อติดขัดหน้างานก็ขอให้สามารถที่จะเตรียมแผนรองรับฉุกเฉินสามารถจัดการได้นะคะ รวมทั้งในส่วนของพี่น้องประชาชนค่ะที่เข้าไปร่วมงานก็อย่าลืมนะคะท่านผอ.สปก.สบค.เน้นย้ำค่ะพกหน้ากากอนามัยไปหลายๆอันก็ได้นะคะไปเผื่อถ้าเกิดว่าเราเจอใครไม่สวมหรือเขาลืมเนี่ยก็มีเผื่อให้ด้วยสุดท้ายเนี่ยนะคะการระมัดระวังตนเองด้วย Universal Prevention ก็ยังเป็นสิ่งสำคัญสูงสุดค่ะการที่เราเตรียมไปร่วมงานไปเฉลิมฉลองไปฟังเพลงเราก็สวมหน้ากากไปด้วยนะคะถ้าจะให้ดีก็ ไม่รับประทานอาหารไม่เปิดหน้ากากถ้าอยากจะรับประทานก็ซื้อกลับบ้านแล้วก็เน้นย้ำข้าราชการเนี่ยนะคะที่อาจจะต้องเสียสละค่ะในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่พี่น้องประชาชนจะไปเดินทางท่องเที่ยวฉลองเทศกาลแห่งความสุขข้าราชการก็จะต้องมีการเฝ้าระวังมาตรการเข้มข้นนะคะเพื่อให้เกิดการปีใหม่อย่างปลอดภัยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็มีการประชุมในส่วนของการ จัดงานปีใหม่ที่เป็นกลุ่มเล็กๆอย่างเช่นทุกๆท่านอาจจะมีความสบายใจนะคะว่าเราไม่ได้มีวางแผนจะเดินทางออกต่างจังหวัดไปเที่ยวที่ไหนเราจัดงานปีใหม่เล็กๆเฉพาะคนรู้จักคนในครอบครัวตรงนี้ที่ประชุมสบคชุดเล็กก็เป็นห่วงเช่นกันค่ะเพราะว่าจากรายงานการติดเชื้อบางครั้งก็เกิดจากกลุ่มเล็กๆคนใกล้ชิดนี่เองนะคะก็ขอแนะนำว่าการตรวจ ATK อาจจะเป็นลักษณะตรวจด้วยตัวท่านเอง Self Test เนี่ยนะคะก็จะทำให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็ทำให้เราเฉลิมฉลองได้อย่างมีความสุขค่ะ สุดท้ายเนี่ยนะคะก็ขออนุญาตเน้นย้ำมาตรการแนวปฏิบัติควบคุมโรคติดเชื้อโควิด -19 สำหรับสถานการณ์แพร่ระบาดของโอมิครอนกันนิดนึงค่ะซึ่งวันนี้ในที่ประชุมสบคชุดเล็กนะคะกรมควบคุมโรคได้รายงานจากที่มีการกำหนด ยกเลิกการลงทะเบียน Test and Go ตั้งแต่ 22 มีนาคมเป็นต้นมาเนี่ยนะคะก็มี ทางโรงแรมแล้วก็ร้านอาหารนะคะที่ยังมีคำถามเข้ามาพอสมควรในเรื่องของการจัดการ สิ่งที่คงจะต้องเน้นย้ำเนี่ยค่ะก็คือว่า โรงแรมจะต้องตรวจสอบเอกสารให้ชัดเจนนะคะคือเมื่อนักท่องเที่ยวเขาจะเดินทางมาเนี่ยเขาจะต้องมีเอกสารหลักฐานการฉีดวัคซีนครบการตรวจ PCR 72 ชั่วโมงก่อนการเดินทางรวมทั้งการเข้ามาถึงในวันแรกเนี่ยมีการตรวจ PCR อันนี้เป็นของเดิมที่ยังคงต้องเน้นย้ำมาตรการทำอย่างเข้มงวดนะคะแต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาที่ชัดเจนเนี่ยค่ะก็คือว่าโรงแรมจะต้องตรวจสอบที่พักของนักท่องเที่ยวในวันที่ 5 ถึง 6 Day 5 Day 6 เนี่ยนะคะว่าถ้าเขายังอยู่ในพื้นที่ก็ประสาน การจัดตรวจ PCR ซ้ำเป็นครั้งที่2ค่ะซึ่งการตรวจครั้งที่2เนี่ยรัฐบาลจะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งคนไทยและชาวต่างชาตินะคะสิ่งสำคัญก็คือการจะตรวจซ้ำครั้งที่2เนี่ยบางครั้งนักท่องเที่ยวเขาเดินทางไปจังหวัดอื่นโรงแรมจะต้องประสานไปที่จังหวัดปลายทางด้วยแล้วถ้าไปที่จังหวัดไหนเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปรับการตรวจในจังหวัดนั้นๆนะคะก็คือวันที่ 5-6 เนี่ยจะต้องติดตามได้ 100% ค่ะแล้วก็นักท่องเที่ยวก็ไปตรวจ PCR ในโรงพยาบาลที่กำหนด โรงพยาบาลมีที่ไหนบ้างขอให้ดูรายละเอียดตรงนี้ด้วยนะคะอย่างกทมนี่สามารถตรวจได้ถึง32โรงพยาบาลค่ะแล้วก็บางแห่งก็จะมีโรงพยาบาลเดียวนะคะอย่างเช่นกระบี่ปราจีนบุรีสระแก้วยโสธรอย่างนี้เป็นต้นและที่สำคัญนะคะโรงแรมต้องลงผลในระบบโค้ชด้วยนะคะซึ่งก็เป็นระบบเดียวกับที่เราใช้ในการ กักกันหรือ quarantine ในสถานกักกันที่เราเคยกำหนดนะคะแบบ State Quarantine SQAQ นั่นเองตรงนี้จะมีการลงข้อมูลการวัดอุณหภูมิการซักประวัติรวมทั้งรายละเอียดของนักท่องเที่ยวซึ่งรายละเอียดตรงนี้เนี่ยนะคะขอให้โรงแรมไปศึกษานะคะจะเป็นใบคำสั่งกักกันโรคค่ะซึ่งนักท่องเที่ยวเขาก็จะติดตัวมาตรงนี้เนี่ยขอให้ ทั้งโรงแรมสถานประกอบการแล้วก็ในส่วนของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดการท่องเที่ยวแต่ละจังหวัดศึกษารายละเอียด Test and Go ที่ประกาศหลังวันที่ 22 นี้ให้เคร่งครัดนะคะแล้วก็ช่วยกันระมัดระวังเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยการตรวจเจอโอไมครอนของเรายังสกัดจับได้ทั้งหมดนะคะแล้วก็เราคงไม่อยากเห็นการแพร่ระบาดเป็นกลุ่มก้อนที่เรียกว่าเป็น local transmission นะคะที่จะเป็นเกิดการติดเชื้อแล้วก็แพร่ระบาดในประเทศเป็นตัวเลขที่สูงขึ้นก็ขอให้ทุกท่านระมัดระวังนะคะสวมหน้ากากล้างมือเว้นระยะห่างก็จะทำให้เราผ่านเทศกาลปีใหม่ได้อย่างปลอดภัยค่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ